สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ วันนี้สาวอุดรสวิตนะคะ หลังจากที่ปิดร้านขายข้าวแกงแล้วก็ วันนี้ไม่กลับบ้านค่ะ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยขับรถค่ะ ก็ห่างหายกับการไลฟ์สดมานานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็รู้สึกเหงาๆค่ะ หลังจากที่ปิดร้านแล้วก็เลยคิดว่า เออ วันนี้เดี๋ยวลองมาทำ เอ่อ ไลฟ์สดของช่องสาวอุดรอินสวิตอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คือ เอ่อ เดิมทีนะคะก็มีการเปิดช่อง YouTube ของสาวอุดรอินสวิตก่อนค่ะ แต่ด้วยที่ว่าตอนนั้นเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็งานอดิเรกค่ะ แล้วก็การใช้เวลาว่างนะคะ ก็จะมีการ อ่า ทำสวนแล้วก็ปลูกกัญชงค่ะ เอ่อ มันเป็นช่วงเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งกัญชงก็หมายถึงปลดล็อกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกัญชง เราก็ทำจากเริ่มต้นจากศูนย์คนติดตามนะคะ จนถึง สามพัน คนติดตามค่ะ หลังจากนั้นก็มีการเข้มงวดมากขึ้น เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ กฎกติกามารยาทกฎของ YouTube นะคะ เอ่อ หมายถึงว่ากัญชงหรือว่า Cannabis หรือว่า ซี บี ดี เอ่อ มันยังไม่เป็น เอ่อ เรียกว่าไงคะ ปลดล็อกทั่วโลก เอ่อ มันจะมีเพียงบางประเทศเท่านั้นค่ะ ที่มีการปลดล็อกให้กัญชงเป็นสมุนไพรหรือว่าไม่เป็นสารเสพติดค่ะ แต่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะมีสายพันธุ์ที่มีค่าของ ซี บี ดี มีค่าของ ซี บี ดี ที่แบบว่าอยู่ในปริมาณการควบคุมค่ะ ไม่เป็นสารเสพติดค่ะ แต่ใน แต่สำหรับกฎของ YouTube มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะ เอ่อ ในโลกของออนไลน์ได้ว่า เอ่อ สิ่งที่เราถ่ายทำออกมาเนี่ย มันเป็น เอ่อ กัญชงหรือว่ากัญชาค่ะ ก็เลยทำให้ เกิดการผิดพลาดนะคะ แล้วก็มีการติดเหลือง แล้วก็มีการติดแดง ทำให้ SAO UDON IN SWISS ไม่สามารถมีรายได้ เอ่อ ไม่มีโฆษณาเข้าค่ะ แล้วก็จะต้องเป็น เอ่อ ผู้รับชมที่มีอายุเกิน เอ่อ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ถึงจะสามารถเข้ามารับชมช่องของ SAO UDON IN SWISS ได้ในคลิปวิดีโอของ เอ่อ กัญชงค่ะ ถือ ถือได้ว่าเป็น เป็นที่น่าเสียดายค่ะ แล้วก็ทำให้ SAO UDON IN SWISS นะคะ เสียเวลา เสียเวลาในการทำ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ่อ กัญชง เป็นเวลาถึง สอง ปีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายค่ะ สำหรับวันนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS ด้วยนะคะ หากท่านใดมีคำถามหรือว่า เอ่อ คอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถ เอ่อ เขียนใต้ ใต้คลิปได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็สามารถที่จะถามอะไรก็ได้ค่ะ เอิ่ม ไม่มีสคริปต์นะคะ ก็คือเรียวๆค่ะ เป็นการ เอ่อ เป็นการไลฟ์แบบเรียวๆค่ะ หลังจากที่ช่องของช่อง YouTube ของ SAO UDON IN SWISS ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ตามกฎกติกาของ YouTube นะคะ ก็คือต้องเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ก็คือมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไป แล้วก็ชั่วโมงของการรับชม สี่พัน ชั่วโมงค่ะ ทาง SAO UDON IN SWISS นะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนจากการทำคอนเทนต์ เป็นการทำสวน เป็นการปลูกกัญชง ไปทำเป็นคอนเทนต์ของการเลี้ยงวัวค่ะ ก็คือช่อง YouTube เลิศฟาร์ม นาทัวร์บีฟนะคะ เป็นการเลี้ยงวัว สายพันธุ์โคเนื้อ สายพันธุ์โคขุนค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมนะคะ เลิศฟาร์ม นาทัวร์บีฟค่ะ ซึ่งเป็นการเลี้ยงวัว เอ่อ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สาวอุดรสวิตได้ไปลงทุนนะคะ ได้ไปลงทุนด้านการเกษตร เริ่มจากการทำเถียงนา แล้วก็ทำคอกวัวค่ะ แล้วก็ทำทุกอย่างที่เกี่ยวเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเกี่ยวกับการเกษตรทางด้านปศุสัตว์ค่ะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ ช่อง YouTube ของ Red Farm นะคะ มีวัวทั้งหมดในคอกประมาณ ห้าสิบ ตัว หากท่านใดสนใจก็สามารถไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบการเลี้ยงวัวนะคะ แต่สำหรับวันนี้น่ะ SAO UDON IN SWISS ก็อยากจะมา เอ่อ ทำคลิปเกี่ยวกับ SAO UDON IN SWISS เพิ่มเติม ที่เห็นเป็นคลิปเข้ามาก็จะเป็นชีวิต เอ่อ ง่ายๆนะคะ การทำครัว การทำร้านอาหาร ก็คือยังไม่ได้ทำจริงจังมากนะ คือช่วงนี้ก็คือเหนื่อย แล้วก็งานเยอะไม่สามารถที่จะสรรเวลาได้ หากวันไหนมีเวลาว่าง คลิปที่ออกมาส่วนมากของช่อง SAO UDON IN SWISS ก็จะเป็นในช่วงของไลฟ์สไตล์ของช่วงของวันหยุดวันว่างนะคะ ก็จะมีไปถ่ายทำ ช่วงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ฟาสหนักค่ะ ฟาสหนัก ฟาสหนักก็คือเหมือนกับว่าเทศกาลนะคะ ของ ของการเล่นดนตรีนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับงานประจำปีของคนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกรับชมคลิปได้ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปสั้นนะคะ แล้วก็มีคลิปไม่กี่นาทีค่ะ เพราะว่ามันเสียงดัง แล้วก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับดนตรีที่เกี่ยวกับเพลง ก็จะติด เอ่อ ลิขสิทธิ์ของเพลงค่ะ ก็ถือได้ว่าสำหรับการทำช่อง YouTube ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ยาก เพราะว่าสาวอุดรสวิตก็สามารถทำผ่านกฎไปแล้วถึง สอง ช่องค่ะ ก็คือช่องสาวอุดรในสวิต แล้วก็ช่องของ Red Farm Natura Beef ค่ะ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน มีชั่วโมงการรับชมเกิน สี่พัน ชั่วโมงค่ะ แต่ตอนนี้ก็ที่อย่างที่ว่าก็คือช่องของสาวอุดรอินสวิตนะคะ ติดเหลืองแล้วก็ติด เอ่อ ปิดจากที่เคย เอ่อ มีโฆษณา มีรายได้จากการโฆษณา ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ เพราะว่าคลิปที่ทำเกี่ยวกับกัญชงไม่เป็นที่ยอม ยอมรับนะคะ แล้วก็โฆษณาก็ไม่เข้า แล้วก็เป็นคลิปที่จะต้องอายุเกิน สิบแปด บวกค่ะ ก็เลยปล่อย ปล่อยไปก่อน แต่ว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับกัญชงก็ยังสามารถเข้าไปชมคลิปของสาวอุดรอินสวิตได้ค่ะ แต่ต้องเป็นบุคคลที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ โฆษณาก็ไม่เข้าค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ย ก็ที่ทำเพราะว่าเป็นความ ความชอบส่วนตัว เพราะว่าในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ การปลูกกัญชงนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ที่มี มีค่าของสิ่งเสพติด เอ่อ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับเป็นสายพันธุ์ที่คัดแยกแล้ว เป็นกัญชงค่ะ ไม่ใช่กัญชาค่ะ พูดวกไปวนมา เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องกัญชงก็หวังว่าคงจะไม่สร้างความรำคาญให้นะคะ ก็เพียงแต่อยากจะออกมาทำคลิปเรียวๆค่ะ คือวันนี้ก็เงียบ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูว่าคลิปนี้จะใช้เวลากี่นาทีนะคะ ว่าจะทำให้ประมาณ แปดหรือเก้านาทีค่ะ แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube SAO UDON IN SWISS ด้วยนะคะ สาวอุดรสวิตก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ